สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ครับมาถึงอีสานทั้งทีแล้วก็แน่นอนตอนนี้อยู่โคราชครับเราก็ต้องมาคุยกับคนในพื้นที่หน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวถามก่อนคุณอะไรฮะ
ผมเบสครับ
คุณเบสคุณเบสเป็นคนโคราชปะ
เป็นคนสุพรรณครับ
เอาเป็นคนสุพรรณคุณอะไรฮะ
ปีใหม่ค่ะ
คุณปีใหม่คุณปีใหม่ทำงานสายงานด้านไหนฮะ
แบงค์ค่ะ
ด้านแบงค์เป็นคนโคราชเลยปะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับเออนะฮะสวัสดีร้านผัดหมี่โคราชแม่เรนูเซฟวัน
ร้านไก่ทอดหมูทอดอรพินเราควรจะอ่านแบบไหนฮะ
อรพินไก่ทอดหมูทอดเอาไปว่าคือร้านอรพิน
ครับผมชื่อโน้ตนะครับโน้ตเซเว่นนะครับ inbox นะครับแล้วก็ชื่อเกิดเกียรติบรรตระกูลครับผมคนโคราชแท้ๆครับ
เออคนโคราช เนื้อหาของเราที่อยากจะคุยกันในวันนี้ก็คือถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำมาหากิน
ถามเรื่องอาชีพ
ถามเรื่องอาชีพเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เห็นคนเขาบอกว่าโอ้ยไปอยู่ต่างประเทศดีกว่าไปหางานต่างประเทศทำหรือว่าพื้นที่บ้านเกิดของตัวเองเนี่ยบางทีมันทำมาหากินลำบากเหลือเกินบางคนก็บอกว่าย้ายจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปอยู่กรุงเทพดีกว่าเราก็เลยอยากจะถามคนที่เราได้เจอกันในวันนี้เนี่ยว่าเขามีความคิดเห็นยังไงคนรอบข้างเขาเป็นยังไงบ้างแล้วคือยังไงแล้วคือมาทำงานที่นี่หรือว่ามาเรียนหรือว่ามาทำอะไรครับ
มาทำงานที่นี่ครับ
มาทำงานได้กี่ปีแล้วครับ
เอ่อมาทำได้สองปีแล้วครับ
มาทำได้สองปี
พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นสายงานด้านไหน
ด้านการสอนและกัน
ด้านการสอนการศึกษาทำไมถึงมาจากสุพรรณแล้วมาอยู่ที่นี่ครับ
พอดีทางโรงเรียนเขาต้องการตัวครูภาษาอังกฤษครับผมก็เลยถือว่ามาทำงานไกลบ้านแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดู
เอาจริงอ่ะตัวผมอ่ะจะว่าสมองไหลไหมมันก็ไกลๆนะเพราะผมอ่ะทำงานจริงๆอ่ะที่กรุงเทพผมก็ได้ลูกค้าจากใน Facebook จากรุ่นพี่อย่างเงี้ยแล้วลูกค้าแล้วก็น้องๆเขาอ่ะก็อยู่กรุงเทพลูกค้าผมก็เลยกลายเป็นคนกรุงเทพโดยปริยาย
อ๋อโดยส่วนใหญ่คนรุ่นเดียวกับเราเนี่ยเขาจะอยู่โคราชต่อหรือว่าเขาจะไปทำมาหากินที่อื่นครับ
ส่วนใหญ่เขาก็แบบถ้าในหมู่บ้านนะเขาก็อยากจะไปทำงานต่างประเทศค่ะ
ทำไมเขาถึงอยากจะไปทำงานต่างประเทศอ่ะ
น่าจะเกิดการดิ้นรนนะคะอยากได้แบบรายได้มากกว่านี้เพราะว่าอยู่บ้านเราก็จะแบบเงินเดือนมันน้อย
ก็มีค่ะมีญาติเขาก็ได้แฟนเป็นชาวต่างชาติเขาก็ไปอยู่ที่นู่น เขาก็สบายกว่าที่นี่อะค่ะ
ทำไมเขาถึงตัดสินใจไป
ทำงานแบบว่าเงินได้เยอะกว่าที่นี่
ครับผม
ที่นี่หากินยาก
ถ้าต่างประเทศเท่าที่ผมเห็นนะครับส่วนใหญ่ถ้าไม่อเมริกาก็ออสเตรเลียไม่รู้ทำไมญี่ปุ่นก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่ญี่ปุ่นจะเป็นพวกนักเรียนทุนอย่างเงี้ยครับ
อืม
มากกว่า
แล้วทำไมคุณปีใหม่ถึงอยู่ที่นี่ล่ะไม่ได้แบบว่าคิดจะไปต่างประเทศ
ก็ต้องดูแลที่บ้านต้องดูแลครอบครัวค่ะ
อย่างร้านของคุณแม่อรพินเนี่ยเจอประเด็นเรื่องของแพงด้วยไหม
ต้นทุนสูงค่ะแพงทุกอย่างอะค่ะแก๊สก็เกือบห้าร้อยถังนึง
แก๊ส
แก๊สเกือบห้าร้อยถังนึงแล้วเหรอตอนนี้แล้วเพื่อการขายในแต่ละวันต้องใช้แก๊สประมาณกี่ถัง
ถังนึงก็อยู่ตอนนี้ตอนนี้ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถังนึงอยู่ได้สองวัน
อืมถังนึงอยู่ได้สองวันพวกวัตถุดิบก็แพงได้ไหม
ใช่ค่ะหมูไก่ขึ้นทุกอย่างค่ะ
หมดทุกอย่างเลยโอ้โหนี่ผมเกาหัวแกกๆเลยเนี่ยอันนี้คือตั้งแต่โควิดหรือว่าตั้งแต่ก่อนโควิด
ก่อนโควิดก็เริ่มรายได้เริ่มน้อยลงแล้ว
อืม
อะไรที่เป็นของที่แพงขึ้นที่เห็นชัดๆเลย
เครื่องปรุง
เครื่อง
เครื่องปรุง
ทุกอย่าง
วัตถุดิบทุกอย่างเลย
ทุกอย่างขึ้นหมดเลยค่ะ
ขึ้นทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ต่อให้เราขายได้เยอะ แต่วัตถุดิบมันแพงขึ้นกำไรเราก็น้อยลง
เราขึ้นมาขีดละห้าบาทสมัยก่อนเราขายขีดละสามสิบห้าหมูโลละแค่ร้อยกว่าๆตอนนี้หมูสองร้อยค่ะกับสองร้อยแล้วก็ขายแค่ขีดละสี่สิบบาทเอง
อันนี้คือขึ้นราคา
ขึ้นแค่ขีดละห้าบาทใช่แต่ต้นทุนขึ้นมาครึ่งนึง
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเหตุผลของการที่บางทีเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนที่เขาอยากจะทำมาหากินมีรายได้มากขึ้นเนี่ยก็คือเศรษฐกิจนี่มีผลมากๆออกไปหาเงินต่างประเทศดีกว่า
ใช่
เออว่าที่เขาย้ายไป
ถ้ามีทางเลือกถ้าเขาเลือกได้
ตอนนี้มันมีความคิดกันไหมว่าแบบว่าเฮ้ยฉันอยู่ที่บ้านเกิดเราไม่น่าจะหางานหารายได้ที่ดีได้ต้องย้ายไปหาที่อื่นแบบในกรุงเทพหรือหัวเมืองใหญ่ๆหรือว่าต่างประเทศไปเลยมีไหมฮะ
ถ้าเป็นสายงานครูทำงานที่ไหนก็เหมือนกันแค่ได้สอนเด็กแค่ได้พัฒนาเด็กให้ดีขึ้นแค่นั้นก็พอครับ
อืมโอเค
แสดงว่าคุณปีใหม่มีความคิดแบบนี้มาว่าถ้าเกิดอาจจะไม่มีภาระที่ต้องดูแลอะไรต่างๆนานาเยอะก็อาจจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันว่าถ้า
จะไปปะ
จะไปเหมือนกัน
ไปค่ะ
คือถ้ามีโอกาสก็ไปเหรอ
เพราะว่าพี่ก็ทำงานอยู่เมืองนอกเหมือนกันนะคะก็รายได้ก็ดีกว่าอยู่ดี
คนส่วนใหญ่หรือคนที่เรารู้จักเนี่ยที่เขาเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเขาไปทำงานด้านไหนกันบ้างอะ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าอุตสาหกรรมโรงงานอะไรเงี้ยค่ะคนแถวบ้านก็จะไปเป็นรับจ้าง
ก็คือแปลว่าเราก็ยังมองว่าโอกาสก็ยังดีกว่าเงินก็ยังดีกว่าด้วยซ้ำโอ้โห
และนั่นหมายถึงว่าถ้าเงินที่มันดีกว่าก็อาจจะแปลว่าการเก็บเงินเก็บทองเอาไว้ใช้ในอนาคตก็อาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นด้วย
ไอ้ปัญหาสมองไหลที่ว่าเนี่ยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากังวลไหม
มันน่ากังวลนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องสมองไหลเนี่ยมันเหมือนจีนหรือญี่ปุ่นจีนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยทุกวันนี้แบบพรรคคอมมิวนิสต์เขาก็แบบเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยคนก็หนีทำธุรกิจที่อื่นกันหมดญี่ปุ่นเองก็วัยรุ่นยุคนี้ก็แทบจะไม่สร้างครอบครัวหรือว่าทำธุรกิจอะไรที่ในญี่ปุ่นกันแล้วผมว่าไทยเราก็แย่กว่าพวกเขานะครับแสดงว่าแบบปัญหาเรามันก็ต้องทวีคูณมากกว่าเขาด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยในความคิดผมนะ
เทียบจะเห็นภาพเลย
ชัดชัดอยู่ชัดอยู่
ชัดเลยชัดเลย
สมแล้วที่เป็นแฟนรายการ
นี่ อ่ะโอเค
โอเค
เรากินต่อ
เรากินต่อขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ